นี่ครับผมมาเจอพี่ท็อปครับพอดีว่า
เอารถรถรถแกะ รถแกะ
ออกมาจากนรกแล้วครับ
เอาอันนี้ ไม่ก็คือ มันจะมีสองที่ก็คือว่า อันเนี้ยคือชานชาลาแรกใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วมันจะมีชานชาลาหนึ่งข้างในนู้นผมก็เลยเลย
เออ <laughs> ผมก็
เลยไปลงนู้น
คือโอ้โหมันลากไปไหนไม่ได้แล้วพี่โอ้โหแบบตอนช่วงอะไรขึ้นมาจากสต็อกโฮล์มอ่ะ
เออตรงไหน
เหลืออีกสองนาทีเชื่อไหมสองนาทีจะไปแล้วนะแบบ
ตรงไหน ในสต็อกโฮล์มบอกวุ่นวายมากบอก
วุ่นวายแล้วโอ้โหแบบ แล้วคนคนเราถามเขาก็แบบไม่อยากจะนั่นเนี่ยไม่อยากจะช่วยเราเพราะว่ามันมันต้องพาเราเดินไปไงแต่มีลุงคนหนึ่งพาเดินไปแบบ
ใช่มัน ครับ มันมีมันมีหลายคนนะผมจะบอกให้ว่าฝรั่งดีก็ไม่ดีจริงๆดีโชคดีเจอคนเจอคนโชค
เออ
<laughs> เจอคนดีพอดี
โอ้โห เหลือสองนาทีนะเขายังเห็นใจผมเขาเขาก็ช่วยผมแบบว่า
เอา ใช่ โชคดีไป
ยก แล้วหิวน้ำทีเนี้ยแบบผมขอขอฝรั่งเลยว่าขอน้ำหน่อยได้ไหม <laughs> คอแห้งพี่ แห้งไปหมดเลย
เดี๋ยวไปอยู่ที่นี่ก็สบายแล้วคุณ
เออ
นี่เมืองเมืองเอิสเตอร์ซุนไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เมืองเล็กๆแต่ว่า
เออ
ร้านเราคนเยอะตลอดเวลา <laughs> นี่ก็ผมก็ออกมาพอดี
เออ ใช่ ผมมีบาร์มีอะไรด้วย
มีร้านผมก็มีไนท์คลับก็เปิดแล้ว
ถ้ามีโอกาสเราเดี๋ยว นั่งกินกันพี่กินลาบกินอะไรเป็นไหม
โห ทำกินประจำเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 เราทำ
แสดงว่ายังไม่เคยเห็น
ทำลาบเดี๋ยวทำทำลาบอีสานให้
ครัวครัว ครัวผมนี่ทำกินกันประจำเนี่ยละนี่ร้านผม
ลาบ เนี่ย
นี่สปานี่ hotel ก็รวมหมดเลย
อ๋อครับผมไอ้รถรถที่เนี่ยพี่ท็อปเขาเขาเขาเล่นเขาเล่นยังไงพี่แบบว่าเขาเขาส่วนมากเขาเล่นอะไรกันพี่
ส่วนมากนะครับรถยุโรปเลย เฟี้ยวจัด รถญี่ปุ่นน้อย
อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เนี่ยนะ
เออ
นี่รถกระป๋อง
รถกระป๋อง
เพราะว่าหน้าหนาวครับต้องใช้รถกระป๋องเพราะว่า
เนี่ย
<coughs> ถนนที่สวีเดนเนี่ยมันโรยเกลือเอาจริงๆเลย
เออ
โรยเกลือเพราะว่าถ้าหิมะมันตกใช่ไหม
ครับผม
รถมันจะวิ่งไม่ได้ถ้ามันไม่โรยเกลือเพราะให้โรยเกลือให้น้ำให้มันเป็นให้มันแบน
ครับ
ให้อ่าให้มันรถมันวิ่งได้ ถ้าเอารถดีๆมาขับนะเกลือกระเด็นโดนเหล็กเนี่ยสนิมกินทุกคัน
อืม เออ
มันก็เลยต้องขับรถกากนี่ก็คือขับรถกากก่อนเลยนี่ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
ครับ ครับผม คือคือรถญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยมีเลยนะพี่เนาะ
โอ้โห จะมีเยอะเลยนะคืออยู่ทางใต้เลยจริงๆรถญี่ปุ่น
ครับผม
แถวนี้ก็มีแต่ว่าหายากส่วนมากเพราะว่ารถญี่ปุ่นเหล็กมันไม่ค่อยทนกับเกลือนะโดนเกลือนิดหน่อยก็สนิมกินเลย
อ๋อถ้าเป็นไม่เหมือนที่เมืองไทยเมืองไทยนี่ก็จะเล่นสายญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่
เหมือน โอ้ย คนไทยเก่งครับ
อืม
คนไทยรถเหลือแค่หัวเขาไปทำเป็นทั้งคันได้หมดนะ คนไทยเขาฝีมือสุดยอดเอาจริงเลยคนไทยเก่งจัดเลย รถเห็นว่ารถตัดประกอบคนไทยเอาไปกบประกอบได้ เก่งขนาดไหน แต่ที่เนี่ยมันมันเขาไม่ได้เก่งไม่เก่งแต่ว่ามันไม่คุ้มไงถ้าจะเอารถประกอบมาประกอบเองแล้วก็รถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่คุ้ม
อืม ครับผม
คนไทย
ที่ที่นี่เมืองอะไรครับพี่ท็อปเมืองที่อยู่เนี่ยครับ
เออสชุนเออสชุนครับ
ออโตซุนครับผมเป็นเมืองภาคเหนือของ
ใช่ใช่ไหมก็ถือว่าเหนือไหมก็
เป็นภาคเหนือ เหนือสุดไหม
ไม่ได้เหนือสุดแต่คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบถ้าตีเป็นวัดที่ไทยก็เหมือนอีสานอ่ะ
อ๋อ
อ่าเหมือนคล้ายๆแบบอยู่แถวประมาณนั้นอ่ะอยู่แถวเออใช่อยู่แถวประมาณ ขึ้นมาแถวอ่าประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะ เฉียงขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอ่อปากช่อง
ใช่ประมาณนั้นเลยโคราชโคราช
ลาด
ร้อยเอ็ดเลยวันนี้
เออ
ไม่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 ได้หนาวสุดแล้วก็ไม่ได้ร้อนที่สุดก็คืออยู่ประมาณกลาง
แต่ผมชอบที่นี่นะ feel มันแบบว่า
ๆใช่อากาศดี
คลาสสิกคลาสสิกหน่อย
เนี่ย
เออ
ว่าเพื่อ
แต่ถ้าเป็นแบบแถวภาคใต้เย็นเซอร์ปิ้งเนี้ยมันจะเป็นเจริญเกินไปอะ
แล้วมันเมืองใหญ่เกินไปคน คนอยู่เยอะ
เออ
เราแบบอยู่ น้อยๆเดี๋ยวสุด
นี่ครับ
ก็
การ
ก็ ก็ธรรมดา
รถแรงครับเนี่ย
แรงจัด
อืม
หกสิบสองหกสิบสี่แรงม้า
น้ำมันก็ไม่ได้แพงเหมือนที่ไทยใช่ไหม
ไม่แพงครับนี่เครื่องเครื่องนี้หนึ่งจุดสี่เองประหยัดจัดเลย
เออ
เติมสี่ร้อยวิ่งสองเดือน จริงๆ จริงๆเพราะว่าไม่ได้ขับไปไหน
เออ อันนี้ครับไปไหน
เน้นประหยัด
นี่ฮะ
เหมือนกันแต่ว่าพอหน้าร้อนเราก็จะเอารถสวยมาขับเหมือนกันเลยฮะทุก
ครับผม
ทุกคนที่เนี่ยสังเกตได้เลย อาจจะไม่ได้อยู่แถวทางใต้แต่ว่า หน้าหนาวเขาจะขับรถกากๆเพราะว่ารถที่เป็นสนิมได้แล้วก็ทิ้งอ่ะ
โอเคครับ
นะครับง่ายไป
นี่ครับก็รถนะฮะ
บอกไว้ดีกว่า พยายามบอกไว้ดีกว่ากลัวกลัวหาย
รถรถเนี้ยถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่พี่ถ้าตีเออ
อันนี้นะ ตีเป็นเงินไทย
เออ
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
จริงๆพูดจริงๆนะเนี่ยพูดจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้โม้นะ
โอ้โหห้าพันบาท เออ
อันนี้นะอันนี้ล้อล้อมือสองเชียงกง
เออ
รถนี่คือนี่คือสนิมกินหมดแล้วนะแต่คืออันนี้ทำแล้ว
ครับ ครับผม
คือโป๊แบบงานบ้านๆแล้วก็พ่นสีเฉยๆ
อืม
ห้าพัน
ครับผมถูกมากครับ
คือที่บอกไงใช้แล้วทิ้ง <laughs> จริงๆใช้แล้วทิ้งจริงๆใช่เพราะว่าคล้ายๆว่า
<laughs> โอ้
ถ้าถ้าแบบ เราซื้อรถมาใช่ไหมทุกปีเราต้องไปเขาเรียกว่า
ครับ
control มันอ่ะ
ใช่
อ่าไปเข้าสู่เข้า control คือถ้าเขาตรวจแบบไม่ผ่านเนี่ย
ครับ
ซ่อมมันแพงกว่าราคารถไงก็คือใช้ปุ๊บก็ทิ้งเลย
อืม ครับผม
ใช่ไหม หนึ่งจุดสี่นี่ ประหยัดจัดสี่ร้อยวิ่งสองเดือน
อือหือ
ของแท้ โปโลครับโปโล นี่ไม่ได้ไปซิกต้า
<laughs>
ไม่ผ่าน
เออ สุดยอด
วิ่งไปสามสิบ
มาแล้วเหรอ
ยังยังมันจะขับเหี้ยๆไอ้คนเนี้ย
อันนี้เป็นรถรุ่นอะไรพี่
อันนี้นะดูก่อนมองไม่เห็น โอ้ยนี่ออดี้
โอดี้
เห็นป้ายเปล่า หน้าเห็นป้ายว่าจะมีข้างหลังเป็นสามเหลี่ยมแดงๆเห็นไหม
เออ
อันนั้นคือขับได้ไม่เกินสามสิบ
นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้กี่โมงแล้วครับตอนนี้
โอ้โห ถามเรื่องเวลา นี่นะเกือบเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนแล้วเนี่ย feel ที่เอ่อออโต้ซุนครับ
เงียบจัด
ผมชอบ feel นี้มากนะเกี่ยวกับรถเนี่ย
เงียบเงียบ
เออเงียบ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันพาไป
ๆเออ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวให้มันพาไป
นี่แหละ
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's
สวัสดีครับ
ไม่เจอนานชาย
สวัสดีครับผม
สบายดีไหม
เหี้ยโคตรเตอร์
ครับ สวัสดีครับผม
น่าจะ
ครับ
โคตรแก๊งสเตอร์
ฟาชั่นชะลอกัน
พังอีกแล้วหม้อน้ำแตกแล้วไม่ ขับรถเล่นป่ะขับได้ไหม
Are you selling? You're a sham, I won't fall at your feet. Come on, man, you're over. Yeah, you're over, you're over.
ไม่เจอนานแหมเฮียไม่เข้ามามาหา
อันนี้อันนี้เราจะไปไหนพี่ท็อป
ตัวแฟนหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
ให้จาพาจาพารถซิ่งนี่พี่เขาอยากเห็นรถซิ่ง นี่เพื่อนเยอะ
อันนี้เป็นเมืองออโตซุนนะครับ
จารู้จักทั้งเมืองอ่ะ
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย เครื่อง
สมุดสีธรรมดาเป็นไงบ้างมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนตรงนี้อยู่ที่เดิมไหมเนี่ย เอ้ยดูฟังเพลงเข้าฟรีไม่เล่นเลยอะ เย้ เป็นรถพ่อพังนะขับแรงไม่ได้รถพ่อพัง
พี่พี่ขออนุญาตถือถือให้ผมหน่อยถือช่วงท้าย
ได้ได้ นี่นี่นี่โอ้โห
ยังยัง
เอาแบบไม่กลัวตำรวจแล้ว
อันนี้คือแบบ โอ้โห คือมันไหลดีมากเลยนะ
โอ้โหระเบิดสับระเบิด
เออ
นี่ต้องขับอย่างนี้ต้องขับอย่างนี้
อย่างนี้แหละ
ขับอย่างนี้
ผมหาแบบนี้มานานแล้ว
น้องมันได้น้องมันได้ นี่เสียงห้าสูบคนโว้ห้าสูบ
โอ้โห รถรถไหลดีมากเลยพี่เนาะ
อ่ารถรถรถเครื่องวิ่งดีแกดูแลรถดีน้ำมนต์อ่ะ พ่อของอาจารย์นะ
ไม่เหมือนที่ไทยนะครับลำบากเลยนะครับ
ยังไง วีแปดวีแปด
เออ
ไม่หาจี้ตูดก็ <laughs> ไม่เจอนานขับรถเที่ยวเหมือนเดิม เฮ้ย
มีรถแรงก็อย่างนี้
นี่นี่เขาโค้งไอ้สัตว์เขาโค้งหกสิบ นี่สุดทุกเกียร์เลยปะเนี่ย สุดทุกเกียร์ นี่ บี เอ็ม สวยไหม
เออ
เตี้ยแป๊ก เบนซ์พี่ขับได้นะ
เออ
Besittning.
เออเดี๋ยวจะมาไปซิกซ่าเดือนไออาทิตย์หน้าเนี่ย
มันมีงานงานรถด้วยใช่ไหมพี่
มี cruising ใช่ปะวันไหนวะรู้วะอ๋อตอนเดือนที่สิบแปด
ไปไหม
มีนี่เขาก็ขับเขาขับทั่วเมืองเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาทำงาน
เขาขับวนไปวนมาในเมืองเนี่ย
เพิ่ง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 มาทำงานแล้วก็ <laughs> จะไปนี่เลย
เขาพอเขาขับวนไปวนมาในเมืองนั่นแหละ หลังจากคืนนี้รถพ่อมึงดังเลยเชื่อกูเด็
S M K S
รู้จักทั้งเมืองไอ้สัส นี่เป็นโหมดเป็นโหมด เป็นสปอร์ตสปอร์ต
มีโหมดด้วย
ไม่มีมึงลองเลย ปัดน้ำฝน
Shit ใบขับขี่ไม่ได้เอามา
จริงไหมเนี่ย
จริง
บ้านพิมพ์อยู่ไหนบ้านเหรอ เรียบร้อย ขับไปดีก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งแรง นะ พี่ถือไหมสี่นาทีนะ
ครับอ่ะโอเคแล้วตัดเลย
ของแท้นี่หว่า
ไหนวะ เสียงอย่างเหี้ย นั่งในรถนี่สั่น
เนี่ยคันเนี้ย
อืม
เออ
อืมอ่า
นี่
เฮ้ย
ของแท้นี่หว่า
อันนี้ไปตามมาใช่ไหม
แปดร้อย แปดร้อยม้า
แรงจัดเลย มันขับใช่ป่ะ
อ่านะครับ
มันทำงานที่ไหนแว็กซาป่ะ
เอ่อซิลสตรมส์ ยี่สิบแปดเองนะเนี่ยอายุมันนะ
มันเออพี่รู้แล้ว มันมันทำมันอยู่ไอ้นี่ใช่ป่ะไอพ่อมันเป็นเจ้าของนี่ใช่ป่ะ
ซิลสตรมส์
เออนั่นแหละที่ป้ากูทำงานเนี่ยไอ้นี่แหละ เพราะว่าปลาพี่บอกอยู่มันปีแล้วนะสองสิบเก้าป่ะไอ้โทษมันอะ
ฮะ
สองพันสิบเก้าใช่ป่ะ
ใน tjugoett
ชูเกต
Senaste.
ใช่ใช่แรงแรง โคตรเฟี้ยวไอ้สัส อืมเบรกพ่อมึงแน่นจังวะ อืม เบรกพ่อมึงแน่นจังวะ
เออ
เดิมๆมะเนี่ย
เดี๋ยว
ได้ได้ทำเครื่องเสียงมาไหมเออโอเคนะ
ไม่เดิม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  วอนโววอนโวเครื่องเสียงมันดี เจอลีนุกบ้างไหม
เจอมันมาตลอด
ที่นเวทอ่ะนะ
ครับ
มันบอกอยู่ว่ามันเจอมึงบ่อย มันออกไปแล้ว
อืม
มันไปทำงานที่ใหม่แล้ว
ดีแล้วแต่มัน
แฟนเป็นไงบ้างอะ
สบายดีแต่วันนี้มันเป็นเป็นหวัด เจอมันเป็นหวัด
เว้ย ไอ้คุย แหม
เอ บี เอส lyser
พังไอ้สัสพัง
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เฮียไม่เจอนานขับรถเฮียเหมือนเดิม พอแล้วถึงแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวไม่รู้ถ้ามีคนรู้จักผมมีคนที่ äger C six E E sextiotre.
หกจุดสามเบนซ์
อืมอืม
อยู่อ่ะมันในเมืองนี่เหรอก็ไม่เห็นเลย
มี มีมีเซดานคันหนึ่ง
เออรถเด็กน้อยแล้วมาจอดรอแก๊ง
ไม่มี
วันนี้คนนี้ไม่มีอ่ะ
มันไม่มีอยู่
มันไปอยู่ที่อื่นกันเปล่ามันชอบไปอยู่ตรงนู้นกันนะ
ไม่เมื่อกี้ก็อยู่นี่
ไปแล้ว รีบโชย
อย่าเลย
เดี๋ยวรถพ่อมึงพัง <laughs> เดี๋ยวฮันบรมสลีซ ขับหาเหยื่อไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันมาเหยียบเลดไล เหรียญลาย ได้เฮียวงเวียน ไอ้โค้งโค้งไอ้สัตว์โค้ง ไอ้เฮียโค้งไอ้สัตว์ โถ่ไอ้จากูมีลูก
ไม่ต้องกลัว
ไอ้จาไอ้เหี้ย หรือมันชอบไปรวมกันตรงนั้นไว้ตรงสระน้ำอ่ะจะจำได้ปะ
มันมันตรงนี้หรือตรงสระน้ำมันมีอยู่สองที่แล้วก็ตรงนี้ก็ชอบ
ใช่เหรอ เอาเบสลีฟอ่ะ
อืม
นี่วิธีการดับไฟ เย้ ไปเอาเทคนิคนี้มาจากไหนเนี่ย YouTube หรือเปล่า
เอียเอียเอียฟอรัน
เดี๋ยวเนี่ยประสบการณ์ แต่สับทีเกียร์ถ้าระเบิดนี่
นั่งกับมาร์ตินมาแล้วก็สนุกอยู่นะ พาเขาไปนั่งดิ
เอมี่ตอนนั้นนะ น้องกูอะ
น้องพี่อะ
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่รู้อะ
มันอยู่โนโนเรียไม่ใช่เหรอมันกลับมาอาทิตย์หน้า
ใน
มัน semester สามอาทิตย์อาทิตย์หน้า
มันไม่มันไม่ได้ semester มันคุย มันคุยกับผมอยู่
เหรอ
เออ
อะไรแปดห้าห้า เก้าวะ
Sju nio va?
เออเก้าเก้าสี่ห้า
โคตรมีสไตล์เลยรถอะ
เอ็ม เค ทำไมต้องใส่ เอ็ม เค วะ มันพาสเปซเหรอ
Passar bäst. ขอบสิบแปดไง เอ็ม K ฟิตเมนต์มันสวย
พี่ดู จี ที เอ็ม ก็สวยเหมือนกันนะ
ดีเทนก็สวย สวยสุดดีเบส
ทำอะไร
Gaslåda. บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ ส
ฟอสเหรอ ฟอสโต้
A
ไอ้ไม่ใช่มันเอาดี
Audi
ไม่สวยอะไร
A sex Allroad tre komma noll T D V sex.
รถอีรถอีดิกปะเนี่ย
ไม่
มันขับอยู่ปะ
อืมมันขายมันขายกับขายให้เพื่อน
วางบนพื้นอ่ะรถอ่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนไม่เหมือนเอาล้อไปติดติดได้เหรอ
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยอีกอีกจุดหนึ่งที่มันชอบรวมๆกันนะ
เออ
มันจะถอยเปล่า ไอ้จ้าสาวๆยกคุณโซแฮม
Epa bara. Lite epa här. ไม่สนุกดิ
เขามองรถมึงใหญ่เลยไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยกูมีแต่เหยียบป้า ดีเซล
โอ้ย
ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ สองเดือนสองสามศูนย์ว่ะ
อืม
ถ้าแบบถ้าแบบมึงแบบขับเข้ามาแล้ว two step อะปัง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 
เครื่องพัง
เฟี้ยวเลยนะ ไอ้แฟด
นี่
ผมผมยิ่งชอบจิ้มไม่ปล่อย
แต่เครื่องมึงไม่โปรอะเดมันทำมันทำได้ทำได้แต่เครื่องมันไม่รักษาเครื่อง เนี่ยแต่รอเรามีรถสวยๆก่อนเราค่อยมาจอยเขาเฮีย